ตื่นเต้นตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นแผ่นรองซับกล้วย เดินผ่านละที่ของที่เราเตรียมไป ถุงนี้ก็จะมีพวกแก๊สปิกนิก ไฟนู่นนั่นนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกของใช้เรา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นรองนอน ถุงนอน อันนี้ผ้านอนกล้วย เต็นท์ เตาปิกนิก ตัวกลางหลังค่ะแล้วนู่น <laughs> ไปกันเลย
ความสวยก็คือเรามาทางลัด เพราะคิดว่า รถน่าจะไม่ติด แต่กลับกลายเป็นว่าเส้นนี้คือรถ10 ล้อวิ่งกันแบบอีดอก วิ่งกันทั้งเส้นอ่ะ เพราะว่ามันเป็นทางแบบว่า ตัดออกจากถนนใหญ่ทุกคน
Enjoy ไหม นี่คือการ แวะพักให้กล้วยกินน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็ยังหาร้านน้ำตัวเองไม่เจอหรอก คือด้วยความที่เราจอดไว้ไหนยากเว้ย ก็เลยแบบจอดแบบนี้เลย อย่างนี้เลยครับ คิดว่าจะช่วยให้แก้เหงา แต่เป็นภาระ อุ๊ย ฟ้าสวยจัง อุ๊ย หยอ ที่กว้างมาก จะกางตรงนี้ ก็โอเคปะ โอเค ไปขนของช่วยหน่อย
กล้วยไม่กลับกูกลับก่อนแล้วนะ
วันหน้าเอาใหม่
กล้วย
เอาอีเหี้ยเซ
เดี๋ยวหนูออกมาใหม่หนูขอไปนี่ก่อน
อีเหี้ยทิ้งหมา
ไป
กลับไป
ได้
คนนะ
กล้วยหอม
นี่ฟ้าไปฟ้ามานึกว่าฟ้าผ้าห่มฟ้าถุงนอน
ม่วงเป็นโทรศัพท์กันวะ
ความรักก็เหมือนกับคาเฟอีน ตื่นมาเมื่อไรต้องได้กลิ่น ให้เช้านั้นมันช่างสดใส
อ่า